อืมพี่น้อง
อย่า แกงหน่อไม้
บ่ได้กุ๊ก
ชั่วฮ้อนฮ้อน ผักคะ ผักกับผักกะ มาแล้ว
เป็นคนตัก อืมพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสาวไม้พามากินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆมาเด้อ บ่าวลาวไปหาพี่น้องบ่ได้กินคนเดียวกินกับบ่าวลาวมา เข้ากล้องแหน่
สวัสดีพี่น้องเข้าบ่ได้
เอาบ่ได้
จะเข้ากล้องบ่ได้เพราะผู้เดียวเข้าก็เต็มละ
คนเดียวเขาก็เต็มข้างกันมาเลย
มากินแกงหน่อไม้ บ่เว้าหลาย
สาธุ
ฮ้อนๆพี่น้อง แกงใส่อันผักกะแยงน้อยแล้วก็ ผักคะ ผักกับผักกระถินยุบ ฮ้อนๆ อืม ตอนเที่ยง
เป็นจั่งใด แซ่บบ่หรือสิเค็มๆ
ครับ บ่เค็ม
แซ่บบ่ล่ะ ไปเบิด
ผักบุ้ง ผักอัน
หอมกล้วยๆ
ตอนเที่ยง อืม
สมใจอยากอยู่บ่ หืม สมใจอยากอยู่บ่ บ่เราอยากอยู่ก่อน แซ่บไหมทุกคน อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง
กินน้อยได้หรือบ่ ใส่เห็ดเลยเนาะ ใส่เห็ดมาใส่ที่ครับ
เห็ดปวกเนาะ
ชุดเผิงก็ได้ ให้เผิงก็ได้ พี่น้องไปทำไม ตักเอาเลย
อืม ตามไปแล้ว เนาะ
แกงใหม่แซ่บเนี่ย
อืมปลาแดกดี
ตอนน้ำมันให้เนื้อไปหรอก เนื้อเมียให้เนื้อคือ ตอนน้ำมันก็สิประมาณนี้หน่อยเดี๋ยวนะ มื้อนี้ สิกินลมปากบ่นี่ ถ้าแกงน้ำมันแซ่บต้องทุบเอา บ่ให้จักบ่ให้ยำทุบเอาแล้ว มันค่อนทุบเอาแล้ว
แล้วแล้วก็เบื่อ ปกติมีตัวทุบกับนี่ทุกคนตัวทุบตอนมันจะเป็นจะแซ่บนะ อันนี้สมัยว่าจะเอามากินกับป่นสมัยก็เลยแกงอะไรมันหน่อย สาวไมกับเบาลาวเด้อทุกคนบ๊ายบายไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
บอกกันคลิปหน้าพี่น้อง
อนุญาตไปไปไปวันกา <laughs> วันกาก่อน
ก็แล้วอย่าไปหวานกาอีกพี่น้องเลย เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้อง บาย